ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้ลงสวนนะครับฝนมันตกตอนเช้า มื้อนี้ก็เลย สิมา ฉีดสลายฟางนะครับอยู่นาเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็ จะได้ฉีดสลายฟางนะครับ อยู่นาผมบ่ได้เผานะครับ เพราะว่า เคยเผาไปแล้วมันบ่ดีครับเพราะว่าที่อยู่นามันติดถนนนะครับพอเผาเวลา นั่นควันเขม่ามัน ไป รบกวนเวลาเขาขี่รถสวนไปสวนมาครับ ก็ มีที่เอามานำก็มีถังน้ำนะครับ200ลิตรน้ำเปล่า ก็สิมาผสมอยู่นานี่แหละครับแล้วก็เป้ฉีดยา ก็ มาเฮ็ดเองนะครับ นาเจ้าของบ่ได้จ้างเขาครับ อันนี้เป็นเป้ฉีดยาครับ ก็อุปกรณ์ในการฉีดก็มีเป้นะครับนะครับเวลาฉีด เพื่อที่บ่ให้ ฝุ่นละอองมันเข้าตาเราครับ ก็ป้องกันนะครับ safety ไว้ก่อนครับ แล้วก็ มีหน้ากากนะครับ หน้ากากนี่ก็ สั่งมาจากไอ้ Lazada นะครับ 3M จาก safety ครับใส่แล้วก็บ่ได้กลิ่นนะครับบ่ได้กลิ่นยาบ่ได้กลิ่นหยังดอกป้องกัน เพื่อที่บ่ให้เข้าปอดนะครับเพราะว่าพวกนี้เวลาเราฉีดมันก็อันตรายครับยา ก็สิแต่งตัวเด้อครับบัดนี้ ครับ ครับ แต่งตัวแล้วก็สิออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็หมวก นะครับลืมบ่ได้เลยครับถุงมือ ต้อง safety ทุกอย่างนะครับ ที่ผมบอกไปครับ นะครับ นี่ก็เยอะ ผสมนะครับ ผสมใส่น้ำ เดี๋ยวสิพาฉีดครับบัดนี้ เดี๋ยวผมก็เอาเหล็กมานะครับ มาคน คนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จัก 10 นาที นี่ครับ เบิ่งนาครับ นี่แหละครับนา อันนี้จะเป็นถนนนะครับ ถนนทางมานา ทางนู้นก็สิเป็นไอ้ทางไปบ้านนะครับ ไปบ้านผมนั่นนะครับ นู่นก็เป็นถนนครับ ถนนใหญ่ ถนนเลาะคลองส่งน้ำของเขื่อนลำพะเพิงนะครับ อันนี้ก็เป็นนานะครับ ที่นานะครับ ยาวไปถึงบ้านเขานะครับ อันนี้ก็ถนนไอ้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ นี่ครับ ผมสิพามาเบิ่งครับ ไอ้ฟางที่ผมสิมาขีดสลายนะครับ นี่ครับ เวลาหลังเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ฟางมันบ่เน่า มันบ่เปื่อยนะครับ มันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เวลาเรามาปรับสภาพดินให้มันดินดีครับ จากที่เราเคยใส่แต่ปุ๋ยเคมีใส่หยัง ถ้าเราบ่ปรับสภาพมันก็บ่ดีครับดิน ก็ต้องมาขีดครับ ผมนี่ขีดทุกปีครับ ขีดมาแล้วอยู่ 3 ปี 4 ปีนี่ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ไส้เดือนหลายครับอยู่ในนา ข้าวก็ได้หลายอยู่ พวกข้าวดีด ข้าวเด้ง พวกหญ้านี่มันก็เหมือนมันก็ตายไปนะครับ มันบ่ค่อยงอก มันบ่ค่อยงอก นี่ครับ พาเบิ่งเด้อ นี่ครับ อันนี้มีทั้งหมด 5 ไร่ครับ ยาวไปถึงบ้านเขาพู้นแหละครับ ฝั่งทางนี้มันก็สิเป็นถนนครับ มันก็รกหน่อยครับ เพราะว่าผมก็บ่กล้าตัดเนาะครับ มันเห็นบ่ครับ สายไฟระโยงระเยงเลยครับ ตัดไปผมก็ย้านเจอไฟช็อตเนาะครับ ไฟดูด ผมก็บ่กล้าตัด ตัดได้แต่คันแทนานะครับ คันแทนาที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเอายามาฉีดจักหน่อยครับ แล้วก็ค่อยตัด นี่ครับมึง มันบ่เปื่อยเลยครับถ้าเราบ่มาฉีดสลาย มันก็จะเป็นจังซี่แหละครับ ว่าสิให้ผมเผาผมบ่เผานะครับ เพราะว่าเคยเผาไปแล้วครับมันไปรบกวนคนอื่นเขาครับ ควันมันก็ไปรบกวนครับเพราะว่ามันติดอยู่ติดถนนนะครับ นานะ นี่ครับคันแท้ หกเถอะครับ วิ่งหนึ่งครับ นี่ครับถ้าเขาบ่ขีดมันก็ยุ่งสิเหรอครับ มันบ่ไปไหนเลยครับถ้าเขาขีดแล้ว เดี๋ยวเจอฝนครับเวลานั้นเขาปล่อยน้ำมาเฮ็ดนา เอาน้ำแช่มันก็เน่าเปื่อยไปครับ ก็ดีอยู่ครับ เพิ่งเกี่ยวได้ บ่ถึงเดือนนะครับ หาให้นี่ก็ได้อยู่เขา5 ตันกว่าครับ5 ตัน 6ครับ ตก ไร่ละตันอยู่ครับ ก็ดีอยู่ แต่ก่อนนี่โอ้ยบ่ได้ดอกครับหาให้ได้3 ตันกว่า แต่ยังบ่ฉีด นี่แหละครับก็มีแต่คนว่าโอ้ยไปถ่ายแต่สวนฝรั่งว่ะ บ่เห็นถ่ายอย่างอื่นให้เบิ่ง ก็มีอยู่ครับนะครับ แต่ว่ามันยังบ่ถึงฤดูกาลที่เขาจะเฮ็ดครับ ก็เพิ่งเกี่ยวเขาไปครับ ก็บ่ได้ พามาถ่ายเมืองเนาะครับอันนี้ก็นี่แหละครับ นี่สิพามาเมืองครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดนี่มันมีอยู่4วิ่งครับแบ่งเป็น วิ่งละ ให้ละให้ไปเรื่อยครับนี่ ไปครับขึ้นถนน หก กล้าลุยครับ ย่านงู นั่นก็ ทั้งนู้นก็เป็นนาเขาเจ้าครับ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบคล้ายๆสวนผสมนะครับเฮ็ดนานำปลูก อย่างอื่นนำครับพวกผลไม้ นี่แหละครับก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวจะพาฉีด สลายเนาะครับ เอาไปเมืองผมฉีดจังได